ติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยตัวเองหรือว่าจ้างมืออาชีพให้มาติดตั้งให้นะครับ แบบไหนดีกว่ากันนะมาดูข้อดีข้อเสียกันนะครับ ติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยตัวเองนะครับ ข้อดีข้อที่ 1 คือประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ 2 สามารถเลือกมุมติดตั้งได้เองตามใจชอบนะครับ 3. สามารถเรียนรู้ระบบได้ด้วยตัวเองนะครับ ข้อเสียอาจใช้เวลาเรียนรู้ระบบนานนะครับ เวลามีปัญหาไม่รู้จะปรึกษาใครดีนะครับไม่มีการรับประกันสินค้านะครับ ถ้าจ้างทางร้านหรือว่ามืออาชีพมาติดตั้งให้นะครับ ข้อดีข้อที่ 1 ก็คือได้รับการติดตั้งที่มีคุณภาพนะครับ งานสวยงามเดินสายร้อยท่อนะครับ ข้อดีข้อที่ 2 คือ เวลามีปัญหานะครับ ทางร้านให้คำแนะนำแก้ปัญหาให้กับทางลูกค้านะครับ ข้อดีข้อที่ 3 คือมีการรับประกันสินค้าที่ชัดเจนนะครับ ก็ยังไงลูกค้าที่สนใจติดตั้งกล้องวงจรปิดก็สามารถทักมาที่กล้องวงจรปิดสกลนครของเราได้เลยนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาและให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ